สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Anime Defender นะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสุ่มตัว Poseidon กันนะครับ แล้วก็จะมาปั้น Poseidon กันนะครับ ตัวที่ผมจะสุ่มได้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะโดนการันตีนะครับ ผมก็ได้เตรียมโทเค็นไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ โทเค็นเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนผมคิดว่าโดนการันตีครับ ตอนนี้ผมก็สุ่ม Secret มาอยู่ที่ สี่พันสามสิบ แล้วนะครับ ขาดอีก สองพัน ก็จะได้การันตี แต่ถ้าได้ตัว shiny เนี่ยก็จะคุ้มกว่านี้นะครับไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe คลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอฝากสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งนะครับ เป็นร้านพี่ bew pakorn และแอป ugphone นะครับผม ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบ Anime Defender Tower Defense และเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มตัวลับเพชรหรือ reroll ก็มีให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อกันอีกมากมาย และตัว Tower Tower Defense ต่างๆ ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะได้การันตีแล้วนะครับ ส่วนไอ้ buy ห้าสิบรอบเลยผมยังไม่ได้ซื้อ game pass เลยนะ งบไม่ค่อยมีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยละกันเนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมคงต้องสุ่มแบบอ่าสิบนะครับ ใช้ แปดสิบ เหรียญนะครับ จนกว่าจะการันตี หรือถ้าโชคดีเนี่ยก็อาจจะได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผมอ่าเกือบลืมไปนะครับ เดี๋ยวผมขอกดน้ำยาก่อนนะครับ ถึงจะไม่ใช่น้ำยาที่ใช้ Robux นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำยาเพิ่มโชคนะเอ่อไหนเอ่ยนี่ครับ กดไปเลยครับ กดไปเลยครับ สักสามสิบนาทีครับ โอเค ไปครับ ลุยครับ ลุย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 ตอนนี้นะครับ เหลือเพียงอีกสองรอบนะครับ ผมก็จะการันตีแล้วนะครับ ก็โดนเพชรไปเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสองแสนเพชรนะครับ เพื่อเอาเอ่อแบบการันตีนะครับ ต้องอีกรอบหนึ่งนะ ต้องอีกรอบหนึ่งนี่ครับ รอบต่อไปจะผมการันตีแล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขอ shiny ได้ไหม ถ้าไม่ได้ shiny เนี่ยก็คือ ก็เฉยๆครับ ไม่ได้ถือว่าเกลือว่าก็ยังพอได้ แต่ถ้าเป็น shiny เนี่ย มันจะอัปเกรดตัวได้ดีมากก็คือมันจะตีแรงเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ มา การันตีครับ ปั๊บ ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายครับ ใช้นี่ไหม ไปดูกัน ไม่ใช่วะ เป็นโพไซดอนนะครับ เป็นตัว secret แบบธรรมดา นะครับผม ไม่ใช่ shiny เนาะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูซิว่ามันเนี่ยใช้อะไรในการ อีโว นะครับ เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน โห แล้วก็ได้พวกเกลอาเชอร์มาเยอะเลยครับ มีตัว shiny มาหลุดมาบ้างไหมเกลอาเชอร์เนี่ย ไม่มีเลยเหรอ <laughs> ไม่มีเลยนะ ผมสุ่มไว้แล้วผมก็ออกไปข้างนอกมานะ เพิ่งกลับมา อ่าเดี๋ยวดูซิว่าตัวเนี่ยมันใช้อะไรในการ อีโว นะครับ ใช้อ่า trident นะครับ หรือว่าหอกนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าหอกเดี๋ยวมันใช้อะไรได้บ้าง เอ่อ ไหนเอ่ย ไหนวะหอก ไหนหอกอ่ะเนี่ย โอ้โห ใช้ shard นะครับ ตอนนี้ shard ผมไม่มีแล้ว เพราะผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ shard อ่าโอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่ม reroll ให้กับเจ้าตัวนี้ก่อน ก็คือเจ้าโพไซดอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอสุ่ม reroll เสร็จเดี๋ยวผมคงต้องไปฟาร์ม shard ครับ อ่ะ มาเดี๋ยวเราเอาเลยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเรารอศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมีอ่า trade คูณสองนะครับผมแต่ว่าไม่รอแล้วครับ ไปเลยครับ ถ้าให้ดีนะ ผมขอเป็น Almighty คู่กับระยะ ตีเร็วหรือคีก็ได้ อันนี้คือระยะมาแล้วแล้วเหลือ Almighty <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปต่อรัวๆเลยนะครับ มาแล้ว Almighty หนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่มี buff เสริมเลยนะ โดนไปประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ โอเค โอ้โหนึกว่าจะมีแบบ คือตอนผมสุ่มเนี่ย ผมรู้สึกว่า buff คู่เนี่ย ออกเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่า พอมาได้ Almighty เนี่ย buff คู่ไม่เด้งนะครับ โดนไปประมาณ สองพัน ก็สำหรับผมถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เหมือนแบบตัวเก่าๆ ตัวเก่าบางทีโดน แปดพัน ก็มี นะครับ แปดพัน นี่ผมว่ามันก็หนักนะ เออ หนักเอาเรื่อง นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมคงต้องไปเล่น shard ก่อน นะครับผม แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานเหมือนกัน นะกว่าจะได้ shard ครบนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันตอนที่ผม shard ครบนะครับ โอเคครับผม ผมใช้เวลาในการหา shard เนี่ยค่อนข้างนานมากนะครับ แล้วก็ คือมันไม่ drop มันแทบไม่ drop ของ rainbow เลย ซึ่งมันมันยากจริงๆนะผมคงคลิปนี้ผมคงไม่ได้ อีโว ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ส่วนคลิป อีโว เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรวมทีเดียวนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้สุ่มทั้งสามตัวแล้วนะครับ ทั้งสามตัวแล้วก็จะเป็นอ่าในตู้ทั้งสามตู้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เดฟจูนแล้วนะครับ และผมก็ได้แลกแต้มในส่วนของอ่าอันนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็จะเป็นอ่าเรเดียนก็ได้แลกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสุ่มอีกสองตู้ที่เหลือ แล้วเดี๋ยวจะทำอ่าสุ่ม reroll ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่ม reroll กันสักหน่อย นะ นี่ reroll ตรงนี้นะครับ เอาให้มันเป็นอย่างน้อยให้มันเป็น A สักหน่อย นะครับ นี่ ผมอยาก อีโว แหละ แต่ <laughs> มันไม่ไหวจริงว่ะนะครับ อ่ะโอเค อ่าไป ได้ A ลบ แต่ผมอยากได้ A ไปเลยได้ไหม เพราะว่า reroll ผมก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะ สี่สิบนี่ถือว่าเยอะปะ มีไหมแบบมี A เฉยๆติดมาไหม B บวก มี A ไหม ผมเคยแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ S โชคดีมากครับ ตรงนี้มีใครเคยได้ S ไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้นะครับ อุ้ยมาแล้ว A เราก็เลย ขอ A B บวกกับ B จริงผมอยาก อี โว เลยนะ <laughs> แต่ของมันดอกค่อนข้างนานครับ เดี๋ยวคลิปมันจะดองนานเกิน D กับ C ขอ A ไหม E ไกลจัด F S นี่ไง นี่ไง สุ่มธรรมดาได้ S ได้ A โอเคครับ รหัสนี้ และไม่ใช่รหัสนี้ ตัวนี้คือผมคิดว่าพร้อมที่จะ อี โว แล้ว นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูมี ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ผมก็นั่งฟาร์มทั้งวันนะครับ มันก็ไม่ค่อยออกเลย อ่ะเดี๋ยวเลยให้ดูนะว่าผมเนี่ยขาดอะไรบ้างนะครับ นะครับ ยิ่งเป็นส่วนของเรนโบว์เนี่ยแทบไม่ออกเลยนะครับ ผมจะไปหาซื้อราคามันก็แพงมากๆเลย นะครับผม โอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไป อ่ะเก็บของพวกนี้ก่อน เดี๋ยวจะ อีโว ในคลิปเดียวนะครับ ทั้งสามตัวพร้อมกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับผม เย้